สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel วันนี้ลูกชายส่งต้นไม้มานะครับเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรครับท่านผู้ชม เราก็แกะกันเลยนะครับ ว้าว เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูนะเดี๋ยวขออนุญาตกลับหน้ากล้องนะครับ ลูกชายเห็นพ่อแบบชอบปลูกบอนสีเนาะแล้วก็เลยส่งมาเซอร์ไพรส์นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกจากถุงอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมก็แกะถุงออกมาแล้วครับท่านผู้ชม สภาพน้องก็เลยมาแบบนี้นะครับ <laughs> แบบนี้เดี๋ยวเราต้องเอาชามใส่กระถางไว้ในร่มไม้นะครับในที่มีแสงรำไรก่อนนะแต่จริงๆน้องเขาชอบแดดนะถ้าปลูกลงดินเนี่ย โคโลคาเซียเนี่ยเขาจะ ให้ลูกดกมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปเตรียม ซื้อกระถางนะครับมาปลูกแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมกระถางกันนะครับ แต่ลูกชายบอกว่าถ้าลงดินเนี่ยน้องจะโตนะครับโตเร็วแล้วก็ให้ลูกดีเนาะเหมือนต้นนี้นะครับผม เป็นบอนยักษ์ผมก็ปลูกลงดินเลยนะถ้างั้นผมเดี๋ยวผมปลูกลงดินเลยดีกว่าเนาะปลูกโซนนี้นะครับโซนบอนเนี่ยเป็น โคโลคาเซียแล้วก็บอนยักษ์นะครับปลูกโซนนี้เลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นลงดินเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ครับโคโลคาเซียนะครับ ลูกชายบอกว่าปลูกง่ายสร้างรายได้นะครับผม หนึ่งต้นนะครับ สองต้น สามต้นนะครับสี่ต้นเวลาเขาต้องออกใบใหม่นะครับใบสวยมากๆนะครับมีแต่ต้นคักๆสั้นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะรดน้ำครับท่านผู้ชม ขุดหลุมปลูกไวเหมือนโกหกครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับในคลิปต่อๆไปเนาะ ว่าน้องเขาจะสวยงามขนาดไหนนะครับ โคโลคาเซียนะครับ ปลูกตอนเย็นนะครับของมาถึงตอนเย็นพอดีเลย ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ จ๊ะเอ๋ Channel นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ ปลูกเสร็จที่สำคัญอย่าลืมปักไม้นะครับเดี๋ยวสมาชิกในบ้านไม่รู้มาปลูกอะไรไว้จะมาเหยียบจะได้ไม่เคืองกัน <laughs> นะครับเราปลูกอะไรไว้เราต้องปักไม้ไว้ครับท่านผู้ชม บ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันนะครับมาอัปเดตว่าน้องจะสวยงามขนาดไหนนะครับ สุขสมหวังนะครับ ทุกท่านนะครับบ๊ายบาย